วันนี้มาแต่งหน้าเบาๆกันนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยสเปรย์ของ U Star นะฮายาคือจะหมดแล้วแหละดูก้นขวดแล้วนะคะ ดีมาก ติดกิ๊บกันสักนิดสักหน่อยนะคะ เพราะว่าวิกมันไอ้นี้เริ่มต้นตั้งแต่สกินแคร์เลยเนาะก็จะใช้ M N วิตามินซีนะคะ ตัวนี้ช่วยให้หน้า bright ขึ้น แล้วก็พวกแบบรอยมันจางลง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบดีขนาดนั้น อันเนี้ยดีที่สุดเลยแอมพูอันเนี้ยคือดีมาก ที่เป็นตัวหนอนเนี่ยคือยืนหนึ่งดิฉันใช้มา 5-6 ขวดแล้วมั้งอะลงลิปออยล์ของซอการ์ดนิดนึงนะคะ มันจะมีสีอ่อนๆดิฉันปลื้มนะคะ แล้วก็มาลง Skintific ตัวนี้นะคะ เป็น niacinamide ซึ่งแบบชอบมากดีมาก มันแบบซึมง่ายซึมไวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ eye cream ของ Roju Kiss นะคะ ลูกรักตัวเดิม ตัวดัง I love you พัดซะหน่อยพัดซะหน่อยให้เหมือนแบบซึมๆเข้าไป แล้วก็จะได้ทาครีมวิตซีตัวนี้ได้ต่อนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะแบบเนื้อเบาแหละ แต่ว่ามันเหมือนแบบว่ายังไงมันเป็นครีมอะเนาะก็รอให้แห้งก่อนแล้วค่อยลงตัวนี้นะจ๊ะ ซึ่งดิฉันปลื้มมากเป็น my favorite แน่นอน แล้วก็ใช้ 2 ตัวผสมกันนะสำหรับกันแดดนะคะ ก็จะเป็นของดีเซ่เนาะกับ Primer Odbo Glowing Face Primer ซึ่งหมดแล้วว่าแกนะคะ ใช้แปรงในการลงที่หน้านั่นเองก็จะได้ความฉ่ำแบบนี้อ่ะใช้ cushion ของชามิสตัวนี้นะคะ ชอบมาก ยังไม่ได้รีวิวให้ดูเนาะแต่ว่าอัดคลิปไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นงานผิวๆสวยๆอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบลงเยอะนะคะดิฉันชอบความเบานะคะ ใช้ Love Potion เหมือนกันอันนี้รีวิวไปแล้วนะคะ ชอบมากมันจะออกสีแบบม่วงๆซึ่งมันมีความดูดิ สุกปรัง Love I love นะคะ คือแบบชอบดูดิแก้มแก้มแบบดี แล้วก็มาลงที่ปากด้วย ติดทนมาก I love you ราคาดี happy มาก ๆ ลงที่จมูกด้วยนะจูค้างอีกนิดเขียนคิ้ว odbo จากตัวเดิม อันนี้ก็น่าจะเป็น my favorite นะคะเพราะว่าดีจริงๆติดทนแล้วก็เขียนง่ายนะคะ contour กันดีกว่าค่ะจีน่าแกรม shading ดั้งเนาะมันจะใช้วิธีการกดลงไปค่ะ กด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 แล้วค่อยเหมือนแบบ blend blend ดีๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีดั้งไว้หายใจนะคะก็จมูกดูสั้นเป็นคมแล้วก็มาไฮไลท์นะจ๊ะก็ใน palette เดียวกันนั่นแหละนะฮะก็ดีงามก็จะเป็นความแบบเบาๆ ไม่ได้ไฮไลท์สุดจุ้งมากแต่ว่าก็ได้อยู่ก็โอเคนะคะ แล้วก็ contour ดิฉันไม่เซ็ตแป้งนะคะเพราะว่าดิฉันเป็นคนหน้าแห้งนะคะ ก็จะ contour ไปเลยหน้าจะไหม้หรือไม่ไหม้ก็แล้วแต่เธอ แต่ดิฉันชอบความหน้าไม่ไหม้แต่ว่าก็ดูเป็นธรรมชาติยืดอ่ะเป็น odbo ตัวนี้นะคะ ตอนแรกอะใช้แล้วไม่ชอบแต่ว่าซื้อมาแล้วไง ก็ใช้ไปใช้มาก็เหมือนจะชอบแต่ก็ไม่ได้ชอบ แต่ว่ามันซื้อมาแล้วแกเข้าใจไหม แล้วมันก็เป็นสีแบบโทนธรรมะธรรมโมธรรมชาติสี soft หวานอมชมพู อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลงไปตามคลิปอะแกดูทันก็ทันไม่ดูทันก็แล้วแต่ <laughs> ตามนั้นอะเบาๆเบาๆพอก็จะเป็น finish look ประมาณนี้ฟินิลิ้นพันกันแล้ว ก็สวยตามท้องเรื่องเบาๆอยู่บ้านสบายๆเรื่องแม